สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู แกงเผ็ดไก่ใส่กะทิ ใส่บักแฟง ใส่พริกแกงตำเองหอมๆ ใส่ใบโหระพา แล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆแซ่บๆ เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ก็สิมี เนื้อไก่ เลือดไก่ บักพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด ใบโหระพา เกลือ ผงชูรส กะทิกล่อง กะปิ คะนอหมู น้ำตาลบักพร้าว แล้วก็บักแฟงเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิมาปอกเปลือกบักแฟงเตรียมไว้ สำหรับบักแฟงที่แม่อันดาสิใช้ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณหน่วยหนึ่งก็สิเป็นบักแฟงที่บ่ค่อยแก่ปานใดเนาะค่ะพี่น้อง พอแต่ว่าแม่อันดาปอกเปลือกบักแฟงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิมาผ่าบักแฟงแบ่งไว้สำหรับการแบ่งบักแฟงของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิแบ่งให้มันเป็นหกชิ้นต่อบักแฟงหน่วยหนึ่งเสร็จแล้วแม่อันดาก็สิมาปาดไส้บักแฟงออกสำหรับไส้บักแฟงที่ว่าแม่อันดาปาดออกนั้นก็สิเป็นในในส่วนที่ว่ามันแก่เนาะค่ะพี่น้อง ส่วนใดที่ว่ามันยังอ่อนอยู่แม่อันดาก็สิจ่งไว้เนาะค่ะ หลังจากที่เราปาดไส้บักแฟงออกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิมาหั่นบักแฟงเตรียมไว้สำหรับการหั่นบักแฟงของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆประมาณนี้เลยเนาะค่ะพอแต่ว่าเราหั่นบักแฟงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแม่อันดาก็สิเอาไปล้างน้ำเปล่าให้มันสะอาด แล้วต่อไปเราก็สิมาซอยตะไคร้เตรียมไว้ ในส่วนของตะไคร้ที่แม่อันดาสิใช้ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณสองต้นเราก็สิใช้เป็นตะไคร้หยวกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่ว่าแม่อันดาซอยตะไคร้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิมาหั่นข่าเตรียมไว้สำหรับข่าที่แม่อันดาสิใช้ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใช้เป็นข่าอ่อนเราก็สิใช้เป็นข่าตาแดงหรือว่าข่าลิงคือเก่าเนาะจ้า หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิมาหั่นไก่เตรียมไว้ ในส่วนของไก่ที่ว่าแม่อันดาสิใช้ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใช้ในส่วนของเนื้ออกของมันเนาะค่ะพี่น้อง แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณชิ้นหนึ่งสำหรับการหั่นของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆประมาณนี้เลยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิมาหั่นเลือดไก่เตรียมไว้สำหรับเลือดไก่ที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใส่เป็นเลือดก้อนเฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณก้อนหนึ่งการหั่นของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิหั่นประมาณนี้เลยเนาะค่ะ แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิมาเด็ดใบโหระพาเตรียมไว้ ในส่วนของใบโหระพาที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณครึ่งมัด หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปเราก็สิไปตำพริกแกงกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาบักพริกแห้งตามด้วยกระเทียมกับหอมแดงที่เราปอกเปลือกล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในครก ในส่วนของหอมแดงนี่คันแม่นว่าหัวใดมันใหญ่แม่อันดาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องมันจะได้ตำแหลกง่าย หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่เกลือลงไปจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ตามด้วยข่ากับตะไคร้ที่เราซอยไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลกพอแต่ว่าเราตำวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างแหลกเข้ากันดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่กะปิลงไป ในส่วนของกะปิที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็สิตำส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน พอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ หลังจากนั้นเราก็สิใส่กะทิลงไป สำหรับกะทิที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใส่เป็นกะทิกล่อง เราก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณกล่องหนึ่ง พอแต่ว่ากะทิของเราเริ่มเดือดได้ที่แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาพริกแกงที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่คะนอหมูลงไปประมาณสองก้อน ในส่วนของคะนอนี่ค่ะแม่นว่าพี่น้องคนใดมีคะนอไก่ก็สามารถใส่คะนอไก่ก็ได้เด้อค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่น้ำตาลบักพร้าวลงไป สำหรับน้ำตาลบักพร้าวนั้นแม่อันดาก็สิใส่ลงไปทั้งเบิดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิคั่วต่อไปอีกจักหน่อยหนึ่ง พอแต่ว่าพริกแกงของเราเริ่มแดงได้ที่แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาเนื้อไก่ที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาบักแฟงที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิคั่วต่อไปอีกจักหน่อยหนึ่ง พอแต่ว่าบักแฟงของเราเริ่มสุกจักหน่อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่น้ำล้างครกลงไป แล้วก็ตามด้วยหางกะทิ แล้วแม่อันดาก็สิใส่น้ำเปล่าลงไปอีกประมาณลิตรหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิปิดฝาทิ้งไว้ถ้าให้น้ำแกงของเราเดือด พอแต่ว่าน้ำแกงของเราเริ่มเดือดจักหน่อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาเลือดไก่ที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับปริมาณของเลือดไก่ที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณก้อนหนึ่ง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิปิดฝาทิ้งไว้ถ้าให้น้ำแกงของเราสุก ในระหว่างที่เราท่าให้แกงของเราสุกอยู่นั้น แม่อันดาก็สิมาหั่นบักพริกเตรียมไว้ สำหรับบักพริกที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใส่เป็นพริกสีฟ้าแดง เราก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหนึ่งกำมือ พอแต่ว่าเราหั่นบักพริกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แกงของเราก็สุกพอดีเนาะค่ะพี่น้อง แม่อันดาก็สิเอาบักพริกที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยผงชูรสประมาณหนึ่งกับอีกครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ใบโหระพาที่เราเด็ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเราก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ